ห้าตัวห้าสิบบาทเองที่บอกแล้วจังหวัดพะเยามันอยู่กวานพะเยาปลาเยอะครับขายมาเมื่อไหร่ยังไงที่นึงนี่ สิบกว่าปีแล้วเดี๋ยวปลาปลาตะเพียนนี่โลกี่บาทครับจีพะเยานี่ กิโลสี่สิบเอง
โอ้โห
อืมโอ้โหน้ำเงี้ยวคุณแม่เข้มข้นมากชุดกี่บาทครับนี่แม่ ปลาโทษพี่น้อง
สองสามร้อยก็ภูมิใจแล้ว
นี่เหลือกำไรวันสองสามร้อยก็พอแล้วนะแม่เลียดโอ้โหน่ากินอ่ะสามสิบห้าบาท สวัสดีครับสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับตอนนี้ผมอยู่ที่กวานพะเยานะครับอยู่เพราะที่เห็นอยู่ข้างหลังคือพ่อขุนงำเมืองนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยานะครับวันนี้ กวานพะเยาสวยมากพี่น้องมาดูข้างหลังขอเป็นเลนวายนะ ตอนเช้าเช้าเจ็ดโมงครับดู ถ้าบางคนคิดว่านี่คือชายหาดพัทยานะครับแต่ที่จริงเป็น จังหวัดพะเยาคือกวานพะเยาเนาะ คนกำลังออกมาออกกำลังกายกันมีนักท่องเที่ยวมาอยู่เดี๋ยวเช้านี้จะพาไปเดินตลาดนะครับตลาดเช้าอาเขต นึกว่าตลาดเช้าอาเขตอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่จังหวัดพะเยาก็มีตลาดเช้าอาเขตครับนะ ฝาสางที่พะเยาตอนนี้ที่จังหวัดพะเยาเจ็ดโมงพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะยังอากาศกำลังสดชื่นเดี๋ยว ไปเดินตลาดกันเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนถ้าคนไม่ได้ดูคลิปคลิปก่อนหน้าเมื่อวานเรามานอนอยู่ที่กวานพะเยานะครับภารกิจค่ำไหนนอนนั่นของลุงเด่นนะครับไปตามมาตามมาที่ต้องมาดู ก่อนจะออกจากกวานพะเยาก็ต้องมาสูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ที่นี่ก่อนอากาศที่นี่บริสุทธิ์มากพี่น้องนี่ ถ้าใครมาอีกที่หนึ่งก็เขาก็ต้องมาเช็คอินกันอยู่นะนะครับ กวานพะเยาครับโอ้สวยมาก มันน้ำมันใสๆเขียวๆเหมือนเหมือนเหมือนทะเลเลยครับ มาพูดแล้วก็จะเจ็ดโมงแล้วพี่น้องเรารีบไปตลาดกันดีกว่าเดี๋ยวตลาดเขาจะวายก่อนนะครับตลาดเขาบอกเป็นตลาดแบบบ้านๆมีชาวบ้านมานั่งขายแต่เจ็ดโมงไม่รู้จะจะมีอยู่หรือเปล่านะไปตามไปเลยครับ ลงไปแล้วครับเมื่อกี้ไม่ใช่เขาบอก ไปจอดตรงนู้นอีกหน่อยนึงมีชาวบ้านที่เขาขายผักขายปลากัน มีที่จอดรถเสียสิบบาท ไหนเนาะ ตลาดนี้ยังไม่เคยมาครับตอนเช้าเช้า เออได้จากแถวนี้มั้งโอเคใกล้จะถึงแล้วครับเนี่ยเห็นรถจอดเยอะๆนี่ละ ค่าจอดรถสิบบาท ตลาดน่าเดินนะเมื่อกี้ขับรถซื้อไปเห็น เขาเรียกว่าอะไรคน มีตลาดแบบบ้านๆขายเนาะตามลุงมาครับ เราอาจจะมาสายสักหน่อยแต่ว่า ก็ไม่น่าจะสายเกินนะครับก็ เนี่ยก็บรรยากาศดี โอ้ เป็นตลาดเหนือตลาดแบบล้านนาครับคนก็คนก็พอสมควรนะนะครับไม่ไม่ใหญ่มากแต่ก็ยังไม่เคยมาเดี๋ยวลองลองเดินดูครับว่ามี อะไรน่าสนใจไหม สวัสดีตอนเช้าๆที่จังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวคืนนี้มีโอกาสอาจจะไปนอนที่ภูลังกานะครับโรงเรียนอาจจะไปนอนภูลังกาแล้วก็โอ้ตลาดน่าเดินนะครับ ก็อาจจะหาวัตถุดิบจากแถวนี้แหละ ที่จะไปกินต่อที่ไปนอนในรถบ้านแคมเปอร์แวนนะครับที่ภูลังกาโอ้มีแบบตลาดปลามีครับโอ้ใหญ่อะ โอ้ คนเยอะพอสมควรครับเนี่ยนี่ปลา ปลาช่อน ปลาอะไร นี่ครับปลาช่อนปลาดุกปลานิล แต่ไม่มีปลาแม่น้ำเนาะกวานพะเยาไปไหนหมดปลาแม่น้ำ เออปลานิลปลาช่อน ช่อนมีปลาดุกมีโอ้นี่ไงปลาคังอ่ะ ตัวเบอเริ่มเลยเห็นไหม อันนี้คังธรรมชาติจริงนะครับเพราะหางมันแดง ถ้าเป็นปลาคังเลี้ยงหางจะเป็นอย่างนี้นี่สดๆเลยเห็นไหมตัวนี้ อืม เนี่ยยังเป็นๆอยู่เลย นะครับ ปลาคังนะไปเดี๋ยวเดินดูก่อน ปลาไหลมีครับ ปลาไหลใส่ถุงวางอย่างนี้เลย ผักก็ขายเป็นกองๆเงี้ยธรรมชาติดีมากเลย <laughs> เออ
ไอไอร้านนาอยู่
เออ เดี๋ยวสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นไงเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนอนสบายดีไหม
สบายอากาศดีมากค่ะ
อากาศ อ่า แต่กลางวันดูร้อนๆเนาะแต่กลางคืนนี่อากาศที่นี่
ตอนเช้าเริ่มเริ่มเริ่มเที่ยงคืนนี่อากาศเริ่มเย็นแล้ว
เออเดี๋ยวเดินทางนี้หน่อย กับข้าวแบบบ้านๆครับ
แกงมัน
มะขามมะขามเปรี้ยวผักเพชร โอ้ผัก ผักสปะผักแบบเมืองเมืองครับของกินเมืองเมืองสแลก็มี
นี่อยากรู้ว่า
โอ้ ของกินเมืองเมือง
ขายกระเมียงเมียง
คนขายกับเมืองเมือง
อันนี้เขาห้องพักกันอย่างไร ตั้งลูก
ดอกตั้ง อืม
ไปแยกแกงแค่
ใช่เก่งเคใช่อย่างนี้ครับ ของกินเมืองเมืองทั้งนั้นเลยฮะสุดยอดเลย
พัก
คนขายกันยังเมืองอ่ะ
แม่นเลยอ่ะรถขายกระเมียง
คนขายกับเมียง เออ
อากาศ
การห้าบาท
โอ้เห็นพักนี่ละ แกงหอย
แกงหอย เธอซื้อผักบางอย่างไปหน่อยดิเราเอาไปกินเผื่อเย็นนี่จะได้ไปกินเนื้อกระทะกินอะไรอย่างเงี้ย
พักใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเดินไปก่อนหน่อยก็ได้ไหมเดี๋ยวค่อยออกมาเพราะรถเราจอดติดใกล้เนี่ยเดี๋ยวเราหิ้วไปไกล เดี๋ยวถ้าจะพี่จะได้แวะมาดูครับเนอะ
ครับผม
เปิดถึงกี่โมงครับนี่ หรือเก้าโมงเก้าโมงครับ เห็ดลมผักจีโอ้ของกินเมืองเมืองเยอะครับ ของกินเหนือเหนือเยอะมากเลยก็ ที่จริงจังหวัดพะเยานี่ก็ห่างจากจังหวัดเชียงรายกี่กิโลนะ
ก็ประมาณแปดสิบ
แปดแปดสิบเก้าสิบกิโลนะผมยังไม่เคยมาตลาดนี้แหละไม่น่าเชื่อว่าผมไม่น่ามาผมพลาดไปได้ยังไงเนี่ย
แล้วก็เราเพิ่งรู้ด้วยว่ามีตลาด
อ่าแล้วเพิ่งรู้ถามเมื่อคืนโอ้ดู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 นี่
ไกลหน่อย
อันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ นี่นะข้าวมันก็มีอุ้ยนี่ข้าวมัน กับข้าวสุกเนี่ยอะไรอ่ะ
เสาวรส
สับปะรดเนาะ สีน่ากินเนาะ มีสับปะรดมีคะน้าฮ่องกงด้วย มีข้าวคั่วขายมีพริกขายข้าวหลามกล้วย ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะครับเขาก็จะขายกับ อย่างนี้ไปเลย ขายวางขายกับพื้นไปเลย
ส่วนมากจะเป็นผักปลูกเอง
อ่า ผักก็แบบช่วงนี้หน้าหนาวนะผักมันเยอะ เรามาดูตลาดปลาหน่อย
คุณยาย
อืม ปลานิลส่วนหัวนี่ก็มีคนขายด้วยนะนะ เขาเขาขายเป็นกองกอง โอ้นี่ไงปลาอะไรเนี่ย อืม ปลาปลาหลดปลาหลาดมีดอกงิ้วขายด้วยครับดอกงิ้วที่เขาใส่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ อ่า มีมีดขายด้วยมีมะกอกขายด้วย ฝั่งนี้ฝั่งนี้รถติดเดี๋ยวมาทางนี้ฝั่งนี้หน่อย ไข่ไก่ก็มีใบมะกรูด ผู้ผักเยอะมากเนาะผักหน้าหนาวครับ
ตลาดใหญ่มากตลาดใหญ่ตลาดน่าเดินมาก
อืม พริกลาบบักกอกปลาโอ้ดูผักเลย มะเฟืองก็มีดูดูดู เนี่ยดูดูนี่น่ากินไหม
น่ากินน่ากินหายากแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่มี
บะเฟืองครับพี่น้องพะเยาที่อยู่ทางประเทศพอคลิปนี้เนี่ยคิดถึงบ้านตัวเองก่อนเนอะ ของแน่ขนาดครับตลาดอาเขตที่จังหวัดพะเยา เออโอ้ของเยอะ อืมปลานิลเผากันสดๆเลย โอ้ผักผักสดมากเลย เดี๋ยวคงต้องพกผักติดรถไปหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนเช้าตอนเย็นๆตอนเย็นๆเราอาจจะไปนอนภูลังกา
อันนั้นปลาอะไรนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวดูปลาเลย ปลาปลาคังมั้งปลาดุกมั้ง เมื่อที่ที่บอกไว้ก่อนจังหวัดพะเยานี่ปลาราคาปลาเป็นยังไง
ถูกมากค่ะ
เมื่อวานเขาร้อยพวงขายตัวละห้าบาทเอง
ตัวละห้าบาท
ปลาปลาตะเพียนตัว
แล้วไม่ใช่ตัวเล็กนะคะ
ปลาตะเพียนตัวเนี่ยใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่
ตัวละห้าบาท สี่ตัวยี่สิบบาทอ่ะ
อ่า
<laughs> ตกใจเลย โอ้นี่นี่นี่มีมาดูมานี่มาดูนี่เออนี่นี่นี่ บอกแล้วว่ามันถูก
ห้าสิบบาท
จานละห้าสิบบาท <laughs> ทำให้เรียบร้อยเลยพี่น้องดูนะเออ คุณยายมาขายปลาดู ไข่เต็มไข่เต็มต้อง กี่ตัวกี่ตัวเนี่ยอันนี้ห้าตัว ห้าตัว ห้าสิบบาท <laughs> ไม่แพงนะ เออ
แล้วก็หนึ่งทำให้เรียบร้อยแล้ว
อืม เออ
มีไส้
ห้า ห้าตัวห้าสิบบาทเองที่บอกแล้วจังหวัดพะเยามันอยู่กวานพะเยาปลาเยอะครับขายไม่แพงเลย ทำให้เรียบร้อยขอเก็บเอาไปทอดกินได้เลยก็ห้าสิบบาทเองจานมันเริ่มมาเริ่มไม่ใช่ตัวเล็กนะครับเนี่ย ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับดูเดี๋ยวดู โอ้ บั้งให้เรียบร้อยเลย จังหวัดพะเยานี่น่ามาเที่ยวไหมล่ะ เอาไปทอดได้เลยห้าสิบบาท ป่ากว้านกันครับนี่ ป่ากว้านพะเยาครับโอ้สุดยอด ไป มีเม็ดกระถินเนี่ยถ้าอยากจะกินตำได้ไหมซื้อเม็ดกระถินไหม เม็ดกระถิน ฟักทองนี่สิบบาทเองครับเนี่ยลูกละสิบบาทมีข้าวหลาม มีงาด้วยมีไข่ข้าวสารโอ้มีพร้อม ข้าวนึ่งงาก็มีห้อมครับข้าวเหนียวใหม่ถุงละสิบบาทเอง โอ้ปลาแบบบ้านๆเนาะ
ปลาบ้านๆ
นี่ดูดูเอาแบบโบราณมากครับเนี่ย ขายเป็นกองอย่างเงี้ยแบบโบราณนี่โอ้ปลาซิวเนี่ย
อันนี้ปลาอย่างนี้แม่
ปลาปลาซิวอย่างครับ ปลาซิวเท่าโอ้เพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย ปลาซิวทำไมใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ตัว
แห้งๆอ่ะ
โอ้มันตัวใหญ่นะครับเนี่ย บ้านเรามันมีแต่ปลาซิวตัวเล็กๆนี่เป็นปลาซิวตัวใหญ่มาก ครับคนยายก็ซื้อไปละ เนี่ยปลาซิวเท่า โอ้ปลาซิวกิโลร้อยห้าสิบนะโอ้ปลากายก็มี ปลากายปลาชะโด อันนี้แปลกที่ผมเคยเห็นสักเดียวครับปลาซิวนะมันใหญ่อย่างนี้ปลาซิวเท่าอ่ะ
ส่วนมากเราก็จะเห็นใหญ่ๆแม่
มันอาจจะอยู่ในกวานพะเยาหรือเปล่ามันเลยตัวใหญ่
อ๋ออ๋อ
นี่ดูปลากายโอ้ปลากายปลาชะโดมีครับ ไอ้กระชะโด มีอาหารหวานอาหารหวานอาหารคาวนะครับนี่ก็มีขนมถ้วยขนมอะไรนี่ขนุนนี่ปาดอย่างนี้เลยนะ กำลังแบบใหม่ๆเลยนะครับกล่องกี่บาทครับนี่ กล่องละยี่สิบบาทนะครับ นี่ มีขนมมี เอ่อติดตามอยู่เลยครับ อ๋อเคยเดินอยู่นะครับ <laughs> ขอบคุณครับอ่า ดีครับสวัสดีครับอ่ามีมี เอฟ ซี ทักด้วย ขนมน่ากินมากๆขนมมันหวานนะครับเห็นไหมเออ นี่ก็ ผักนี่ก็ขายเป็นถุงขายส่งด้วยนะเนี่ยผักคนนี้
พักสวยทำสวยมากเลยนะ
อ่ะ ดู <laughs> มัดบะเล็กบะเล่นว่ายายว่ะ <laughs> มัดบะเล็กบะเล่น เดี๋ยวบะเล็กบะเล่นนี่ภาษาเหนือว่า เดี๋ยวเธอหน่อยบะเล็กบะเล่นนี่แปลว่าอย่างไร
ก็ ไม่เล็กนะ
ไม่ใช่เล็กๆถ้าไม่ใช่เล็กๆเนี่ยคนเหนือจะว่าบะเล็กบะเล่น
โอ้แกงขนุนอะ
<laughs> บะเล็กบะเล่นโอ้มีของกินเจ้าเลยมีแกงขนุนมีอาหารเหนือโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ต้องโฟกัสอาหารหน่อย อาหารเหนือแกงฮังเลแกงยวกก็มีน้ำพริกอ่องก็มีครับยี่สิบบาท นะ ผัดแหนมเมื่อกี้มีแกงขนุนด้วยนะมีมีจอผักกาดด้วย
แต่ยังไม่เห็น อะไรนะที่เป็นกระด้างอ่ะ
แกงกระด้างเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอามาดูทางนี้หน่อย
นี่จะเป็นแกงกระด้าง
อืม ดูปลาโอปลานิลปลากายครับ กล่องละสี่สิบบาทสามตัวสี่สิบบาท ถูกกันแล้วครับเนี่ย <laughs> สามตัวสี่สิบบาททำเรียบร้อยแล้ว
ไปทำแดดเดียวเนาะนี่
เนี่ย อ่า
ทอด
สามตัวสี่สิบบาทเอง
ทำเป็นแดดเดียวทอดทอด
เนี่ย <laughs> โอ้แบบนี้ก็มีแห้งๆ อืม จ้ะ ก็ไม่แพงนะไม่สามตัวสี่สิบบาทพี่เขาก็ตกใจว่าหูยเหมือนจะว่าแพงแต่ไอเราบอกว่าถูกนะ
เพราะว่าบ้านเรา
อ่า
ยังมีก็ห้าสิบ
มาขายเป็นกิโลอ่ะกิโลก็หกเจ็ดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่ก็มีปลาเราไปดูปลาฝั่งนี้หน่อย
จิ้นนึ่งจอย
โอ้ที่นึงนะพี่คา
มาขนาด
ก็ต้องหอมขนาดนั้นเนอะ
ย้าย
ของกินเมืองเมืองนะครับ ขายมาเมื่อไหร่ยังยายที่นึงนี่ สิบกว่าปีแล้วเดี๋ยวดูหน้าตาครับนี่อาหารอาหารเหนือแล้วแต่ครับ
ลองจิ้มดูกันจะได้
โอ้ เอาไปยังครับขอบคุณจะได้ครับเนี่ย ครับ
เอา
อ๋อจิ้นส้มก็มีของยายเออ นี่ครับหอมจิ้นหนึ่งครับมีน้ำพริกคาแถมให้ด้วยเห็นไหมเนี่ยอาหารเหนือ
น่าทานด้วยนะ
พี่น้องพะเยาพอคลิปนี้แล้วแต่จะได้คิดคิดถึงบ้านไหม
บ้าน
คิดถึงบ้านไหม ถ้ามาตลาดนี่ยายขายมาสิบกว่าปีแล้วก็มาซื้อมาอุดหนุนได้นั่นที่ส้มควาย นี่มาดูปลาหน่อยมาดูปลานี่นี่เขากำลังซื้อปลากันอยู่ ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนปลานิลนะสู้เป็นๆอยู่เลยนะครับยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่นะ ปลาปลาตะเพียนนี่โลกี่บาทครับจีพะเยานี่ กิโลสี่สิบเอง <laughs> ไหนละขายมาเมื่อไหร่ยังยายที่นึงนี่ สิบกว่าปีแล้วเดี๋ยวดูหน้าตาครับนี่อาหารอาหารเหนือแล้วแต่ครับ โอ้ เอาไปยังครับขอบคุณจะได้ครับเนี่ย ครับ
เอา
อ๋อจิ้นส้มก็มีของยายเออ นี่ครับหอมจิ้นหนึ่งครับมีน้ำพริกคาแถมให้ด้วยเห็นไหมเนี่ยอาหารเหนือ
น่าทานด้วยนะ
พี่น้องพะเยาพอคลิปนี้แล้วแต่จะได้คิดคิดถึงบ้านไหม
บ้าน
คิดถึงบ้านไหมถ้ามาตลาดนี่ยายขายมาสิบกว่าปีแล้วก็มาซื้อมาอุดหนุนได้นั่นที่ส้มควาย นี่มาดูปลาหน่อยมาดูปลานี่นี่เขากำลังซื้อปลากันอยู่ ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนปลานิลนะสู้เป็นๆอยู่เลยนะครับยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่นะ ปลาปลาตะเพียนนี่โลกี่บาทครับจีพะเยานี่ กิโลสี่สิบเอง <laughs> ไหนละกิโลสี่สิบ
โอ
บ้าน้ บ้านผมแปดสิบนะ
บ้านเรา เอ่อครึ่งต่อครึ่งเลย
ครึ่งกับครึ่ง กิโลสี่สิบบาทถึงว่าทำไมเขาขาย
ห้าตัว
ห้าสิบบาทได้
เออ
ห้าตัว
เออ
เออ เออถูกมากถูกถูกกว่าเชียงราย ไป ถูกกว่าเชียงราย ไป นี่มาดูหน่อย มีข้าวหลามมีกระเทียมโทนครับมี มีข้าวโพดนะมีเผือกครับแล้วก็ยังมีปลาเหมือนเดิม
ปลาเยอะ
ปลาเยอะครับที่พะเยามีมะพร้าวด้วยนะ ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนปลายี่สกนะปลานิล กิโลฮูกว่ากิโลสี่สิบบาทเองที่นี่
ตอนนี้หนูสะดุดตารถก๋วยเตี๋ยว
อะไร
รถก๋วยเตี๋ยว
รถก็โอ้รถเตี๋ยวเท่เนาะ
รู้ไหมว่าคนขายน่าจะขายมานานมากแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเจ็ดแปดเก้า ก๋วยเตี๋ยวหมูเจ็ดแปดเก้า <laughs> โอ้น่ากินนะนะ ขายในรถเข็นอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวกินอะไรร้อนๆหน่อยไหมมาดูก๋วยเตี๋ยวหน่อยก๋วยเตี๋ยวที่น้องฝ้ายว่าโอ้ยมีน้ำเงี้ยวด้วยเหรอ
โอ้โห
อืมโอ้โหน้ำเงี้ยวคุณแม่เข้มข้นมากชุดกี่บาทครับนี่แม่
ชุดละสามสิบบาทเจ้า
ครับไม่ขายมาเมื่อหรือยังก๋วยเตี๋ยวนี่
ขายมาเบิร์ดแล้วเจ้า
กี่ปีแล้วหาเจ้า
เออ
ออกมาวันแรกวันที่หวยสัญจรมาพะเยาเนี่ยเจ้า
ไผ่ไผ่มาไผ่มาพะเยาก็ครับ
หวยลอตเตอรี่
โอ
โอ้
สมั้ยไหนเนี่ย สมัยรถหวยสัญจรหวยอะไรนะเขาเรียกว่าลอตเตอรี่อะไรนะ ลอตเตอรี่บนดินนะนะโอ้
มานี่ได้หลายปีแล้วเจ้า
<laughs>
แม่อยู่ไหนเจ้าที่ไหน
แล้วก็ อยู่บ้านทงขามเจ้า
แต่ว่าจริงๆแม่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน่อยให้ดูป้ายหน่อยนี่เขาเป็นรถ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะ หมูหมูพะเยาแป้งก็ครับช่วงนี้
กิโล สองร้อยเนี่ยเจ้า
ไปซื้อหมูกิโลสองร้อยนะแล้วขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวหรือยังนี่
ก็ขึ้นเจ้า
โอ้ หมูกิโลร้อยก็ราคานี้หมูสองร้อยก็ราคาเดิมอยู่
เจ้า
โอ้ นี่เราจะกินน้ำเงี้ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยว
เอาเอาเอาคนละถ้วยไหม
มากินร้านนี้ต้องกินอะไรครับอ่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะ
มาร้านนี่กินก๋วยเตี๋ยวถ้าจะดีนี่กินน้ำเงี้ยว
อ๋อถ้าจะดีกินน้ำเงี้ยวเอากินน้ำเงี้ยวก็ได้ค่ะ
อ๋อถ้าจะอ๋อ เออ อ่าอ่า เอาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งน้ำเงี้ยวหนึ่งแล้วกันครับ
เจ้า ใส่
เส้น เส้นอย่างเจ้า
น้ำเงี้ยว
แต่บ่ต้องเอาเส้นเยอะนะครับเอาเส้น
เจ้า
เอาเส้นเส้นอะไร
เอาน้ำเงี้ยวเอาเอาขนมจีนค่ะ
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเส้นขนมจีนแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเอาเส้น
ใส่ถ้วยนี่นะ
เจ้า
จ้าจ้า นี่เดี๋ยวให้ดูรถเข็นแม่เขาหน่อยขายมาตั้งแต่ไอ
ใส่เยอะเอา
อะไรนะ
ลอตเตอรี่สัญจร
ลอตเตอรี่สัญจร ลอตเตอ
วันเริ่มต้นมานี่นะที่แต่ไปมากับเปิดร้าน
อ่า
พอแล้วค่ะแม่เส้นพอแล้วแม่
ที่แต่ไปมากับเปิดร้านขายที่บ้านมาก่อนนี่เจ้า
อืมอย่างนี้มันเดลิเวอรี่กว่าเนาะ
เข้มข้นมากนะ
หมดนี้กลับเลยไหมไม่แม่เนี่ย
หมดอีก
วันนี้เร็วกับมดนะเจ้า
อ๋อเดี๋ยวก็หมดแล้วอ๋อเดี๋ยวก็หมดแล้ว ชื่อแม่อย่างก็ครับนี่
แม่มวยเจ้า
แม่แม่อย่างก็ครับ
แม่มุย
แม่นุ้ย
มุย
แม่มวย
อืม แม่มวยโอ้น่ากินขนม
มวยไทย
มวยไทยโอ้นี่มาดูเนี่ย
เจ้า
พี่น้องมาดูขนมจีนนี่สามสิบบาท
มาที่นี่กินน้ำเงี้ยวเอ้ยต้องกินน้ำเงี้ยว
อืมอันนี้สามสิบบาทน่ากินมากบอกไว้เลยว่าน่ากินมาก
อยู่ท้ายท้ายตลาดมาเนี่ยนะ
อ่ะ เขาก็เดลิเวอรี่มีจุดขายประจำก็ครับ ขายไปเรื่อยๆเนาะ
อยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวใหญ่ไปที่ร้านนาฬิกาโชคอนันต์เจ้า
ครับเอา
อยู่หันถึงบ่ายโมง
โอ้ เอาก๋วยเตี๋ยวหมูถ้วยหนึ่ง
อันนึงเด่นเด่นผ่านเส้น ก็เส้นอย่างไรเจ้า
เอาเส้นเล็กก็ได้ครับแต่เอาเส้นน้อยเดียวครับแม่เนี่ย
ต้องชิมตอนยังไม่ได้ปรุง
อ่า
โอ้โหเข้มข้นมาก
ฮะ
เข้มข้นมากเลยอ่ะ
<laughs>
รสก็สั
พอแล้วครับเส้นพอละ
อร่อยแล้ว
อ่า
ขอใส่ น้ำตาลนิดหน่อยเดี๋ยวลุงเด่นไม่กินด้วย
อืมใส่น้ำตาลสหวานเชียว
นิดหน่อยแล้วนะเนี่ย
อืม แม่ก๋วยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูนี่ถ้วยกี่บาท
สามสิบห้าราคาเดิมเจ้า
อ๋อสามสิบห้าราคาเดิม
เจ้า
หมูกิโลสองร้อยก็ยังสามสิบห้าบาทอยู่นะ
อย่างราคาเดิม
อ่า
เพราะว่าแม่ก้านี่บางคนเพิ่นก็ขายของบ่ค่อยดีนะเจ้า
อ๋อ
เนาะช่วยช่วยกันไปเนาะแม่เนาะ
อ๋อ พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของที่นี่ก็ ขายของไม่ค่อยดีก็
ช่วยช่วยกันไป
คุณแม่มวยก็ไม่ขึ้นราคาโอ้ใส่หมูให้เป็นขีดด้วยนะ
อืม
บ่ขึ้นเจ้าขายราคาเดิมเจ้า
อืม ก็ลดกำไรลงเนาะเพราะเขาอยู่ได้เราอยู่ได้เนาะ
เพราะว่า กำไรนี่มันจะหายไปน้อยๆ
อ่ามัน
อ่า
กำไรมันก็หายไปหน่อยละหมูสองร้อยเนาะ
แต่มันบ่รบกวนลูกเออขอหาเลี้ยงตัวเก่าไปวันๆก็พอใจละ
อ่า
อ๋อโอ้พูดแล้วน้ำตาจะไหลเลย เออ
เพราะว่าเศรษฐกิจจะนี่เนาะจะเอาร่ำรวยนี่มันปิดไปบ่ได้
ครับ ครับโอ้
แค่พอเพียง
อู้ภูมิใจขนาดเลยเนาะ
ครับ พูดแล้วน้ำตาไหลเลยไม่รบกวนลูกเออแม่อยู่เองได้แม่เลี้ยงตัวเองได้
เจ้า
โอ้ดูดูตาหน่อย
ยิ้มนะ พอเหลือวันสักสองสามร้อยก็ภูมิใจละ
ป้าโทษพี่น้อง นี่เหลือกำไรวันสองสามร้อยก็พอแล้วนะแม่เลียดโอ้โหน่ากินอ่ะสามสิบห้าบาทใครมาพะเยาเจอคุณยายมวยนี่ก็อุดหนุนหน่อยนะ
ค่ะแวะ
มันน่ากินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะปรุงเลยละอืมนี่นะแล้วก็มีเครื่องปรุงให้เต็มอย่างนี้เลย
ขออยู่ข้างในนะรถเยอะ
ลองชิมดู แม่เขาบอกน้ำเงี้ยวที่นี่สูตรโบราณ ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนสูตรทั่วไปสูตรโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็สูตรโบราณ
อืมอ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็สูตรโบราณเนาะเอาชิมดู
บัดว่าได้ใจน้ำซุปของที่อื่นมาใส่ต้มน้ำกระดูกโดย
โอ้
อร่อยจริงใช่ไหมคะ
กลิ่นน้ำซุปกระดูกหมูออกเฮ้ยอร่อยกว่าร้านดังอีกอะ แม่ใส่ผงชูรสเยอะหรือเปล่าทำไมมันอร่อยจังเลยเนี่ย
พอจะเคี่ยวกระดูกห่อเจ้า
อืมเขาใส่กระดูกข้อ
อืม งั้น
เวลา
รู้
ก็จะ
ถ้า
ก็จะขายอยู่ได้ถึงยุคนี้เหรอ
รู้อย่างนี้ไม่ปรุงละอร่อยมากเลยน้ำซุปหวานมากอะน้ำซุปแบบ
ยุค อืม
แม่เจ้าถ้ามันเป็นกระดูกนะถ้าเนื้อมันหมูมันเปื่อยแล้วจะเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวขายต่อ
อ๋อ
อืม ครับเขาจะตุ๋นกระดูกกระดูกข้อครับ
จะตุ๋นกระดูกห่อ
ดูเส้นมัน
อู้ร้อนร้อน
ปลาสางที่พะเยา
ค่ะ อากาศเย็นๆทานของร้อนๆอู้
อ่า
หอมบ่จ้าหอมบ่
อืม
อร่อยใช่ไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวดังๆอายโทรมาบางที
แน่
อืม น้ำซุปหอมมาก
ค่ะ เอฟ ซีท่านใดอ่า
ร้านเล็กๆแต่ว่ารสชาติไม่เล็ก
เอฟ ซี ท่านใดได้มาเดินตลาดตรงนี้ก็แวะมาทานมาอุดหนุนลองชิมดูได้นะคะ
ครับอร่อยมากอร่อยมาก
อืมหมูหมูชิ้นใหญ่อยู่นะ
หมูหมูก็ให้เต็มเต็ม
ค่ะ
แกบอกขอกำไรวันละสามร้อยพอละไม่รบกวนลูก
ค่ะ หมูสดด้วยไม่ใช่หมูไอ้แช่แข็งอะไรเนาะลุงเด่นเนาะ
อยู่กับมีภาระเยอะเนาะ
ครับ
เนาะลูกก็มีภาระ
เศรษฐกิจจะนี่บางคนก็หลานก็ยังไม่ได้ทำงาน
เจ้า
อืม
อยู่ระยองกันหมด
อร่อยมากอร่อยจริงบอกว่าบอกเลยว่าอร่อย
ค่ะ
น้ำซุปนัวนัวมาก นะเดี๋ยวกินกันแป๊บหนึ่งเราเดินทางกันต่อครับ
เจ้า
ไม่โตไม่โต ยำผักเงือกโอ้
ยำมาทอบะเขือ ลาบหมูลาบป่าเจ้าเมืองเมือง
ครับ โอ้ลาบปลาเป็นหม้อใหญ่เลยนะ <coughs> มามาพะเยาต้องกินลาบปลา
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ
อันนี้ไล่จ้างเจ้าลูก
อ๋อ
อ๋อ
ชุดละกี่บาทแม่
ชุดละสามสิบเจ้า
ชุดละสามสิบบาทอิ่มได้ครับพี่น้องนี่ อ๋อให้กับพี่แกงฮังเลเออนี่น้ำพริกกะปิแกงฮังเล ต้มข่าไก่ โอ้แกงฮังเลน่ากินมากเลย นี่ดูแกงฮังเลครับ โอ้ ตุนแบบน่ากินมากครับกินกับ ราดบนข้าวสวยนะพี่น้องโอ้โห ครับหมูขึ้นในราคาแกงฮังเลขึ้นไหมครับเนี่ย ตักห้าสิบบาทโอ้นี่ครับ
ลาบหมูสามสิบบาทขายได้อยู่เจ้าพะเยาเจ้าสบายค่ะ
อ๋ออ๋อ <laughs>
เอาเจ้าเนี่ยสู้ให้เศรษฐกิจเจ้า
จ้าเออ
กินไหนแป้งมากินพะเยาให้เด้อ
สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ
เออที่ไหนแปลมากินพะเยาเพ่
เจ้าพะเยาขายสามสิบได้อยู่เจ้า
พะเยารอเธอพะเยารอเธอ <laughs> ขอบคุณครับ พะเยารอเธอ ไม่มี เอฟ ซี บอกเสียงหัวเราะเธอเป็นยังไงนะ <laughs> เอาอีกทีดิ <laughs> อย่างเงี้ยนะ เสียงหัวเราะแฮ่ โอ้ยไม่ได้มาเดินตลาดอย่างนี้นานมากนะครับคือเป็น
ใจดีมากอ่ะ
แม่พ่อค้าแม่ค้าที่ใจดีแล้วก็
เองเนาะน่ารักน่ารักทุกคนเลย
คิดคิดว่าปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับราคาอาหาร ยังราคานี้ถ้าย้อนกลับไปตั้งห้าปีสิบปีนี่ผมว่าน่าจะถูกมาก นะน่าจะถูกน่าจะถูกกว่านี้เยอะ ปลาปลาก็ยังขายไม่หมด ปลาไม่แพง
ปลาไม่แพงเนี่ยไปทำแดดเดียวเนี่ยทอด
อืม ปลาตะเพียน ปลานิล แม่ค้ามีเขียงอันเล็กๆนิดเดียวก็ขายปลาได้เป็นกองเลย <laughs> เออ
<laughs> ป้าจะหมดแล้วนี่
จะหมดแล้ว โอ้ชื่อควายก็มี ใส่ถาดนี่เนาะ
ขายเป็นถาด อ่า
ถาดกี่บาทครับนี่
อ้าถาดร้อยเศร้า
มันทำไมถูกจังเลยนี่ร้อยยี่สิบบาทดูจานมาเริ่ม เออ แกงอ่อมเนาะ
ไม่ต้องกินหมูแล้ว
แกงอ่อม ถูกกว่าหมูอีก <laughs> เออน่ากินนะ นี่กับข้าวอาหารเนื้อเนื้อครับ ปลาทูยักษ์ก็มี นี่สแลหน้านี่ต้องกินสแลครับ เอาเอาสวัสดีครับเอาครับครับครับ ที่ตามอยู่เนาะที่ตามผลงานอยู่เนาะเอาคุณจะไหนครับ อ่ะเดี๋ยวต่อ หมูเป็นกองกองก็มี
เป็นเนื้อส่วนมากเป็น
กองมีเออจ้ะถั่วเน่าก็มีครับพี่น้อง เสื้อผ้าเมืองครับพี่น้องอ่ะตัวสามตัวสี่สิบบาทครับกางเกง เสื้อ พริกโอ้แต่พริกแพงนะ อ่าโอ้เกาะเป็นกองฟักสวยๆนี่ถ้ามาทางเหนือตอนนี้ก็สตรอเบอรี่ครับ โอ้ลูกบดลูกบนล่มเลย ที่ลุงพูนไปถ่ายที่ดอยนั่นกิโลกิโลแปดร้อยนะลูกใหญ่อย่างเงี้ย นี่ร้อยหกสิบบาทครับ อ่า ครึ่งกิโลอันนี้ครึ่งกิโลได้เยอะเนาะ กิโลสามร้อยกว่าก็ยังถูกอยู่อ่ะ นี่ห้าสิบบาทจ้า <laughs> ครับ ที่เขาลุงพูนไปถ่ายกับใครมาวันนั้นนะที่ดอยอะไรนะ อ่างขางแต่มันก็อ่านคนละสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเดินเดินไปก่อน
สาม น้ำใส่
กระเจี๊ยบ
สอง
คือเธอเอากระถินนะ
ขนมเลยลูก
ซื้อนี่ไหมซื้ออะไรนะ ซื้อมะละกอไหม เดี๋ยวไปซื้อผักยายเมื่อกี้ที่เราว่าจะซื้อเมื่อเช้าอ่ะเดี๋ยวไปกินเนื้อกระทะ แต่ไม่มีเขียงเขียงเนื้อเนาะ
ไม่มีไม่มีแต่น่าจะเป็นผักเป็นปลา
เออไม่มี
เป็นอาหารพื้นบ้าน
อืม
โอ้พลาสติกเบียด
อืม
โอ้ตำเฮียมากพอ
เดี๋ยวเราไปเราไปหาจอด
เออตามทุ่ง
ที่อำเภอดอกคำใต้ไหมไปหาเก็บผักขี้เสียดไหม
ไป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 เผื่อได้กลับบ้านไปฝาก
<laughs> เออ ป้าน้ำหอม อ่ะกลับมาซื้อยายเดิมแล้วนะกลับมาซื้อผักช่วยผักแต่ยังไม่ได้เนื้อเลย เดี๋ยวจะขึ้นภูลังกาโอ้นี่เสือร้องไห้เลยครับเนี่ย
ครับผม
เออ เอาเป็นชิ้นแบบตอนยาวๆเลยมีครับ
ตัวนี้เหรอ
อ๋อเอออันเนี้ยอ่ะ อ๋อนี่มันมันอย่างนี้เลยเนาะ
เสือร้องไห้กันทั้งมันเหรอ
เอาเอาเนี่ย
<laughs> มันอกเหมือนห้องเสือร้องไห้
ครับ เดี๋ยวจะเอาเสือเนี่ยไปย่างกินเนื้อกระทะบนบนภูลังกาเอาเอาเนี่ยครับเอาสองชิ้นเนี่ย รสอะไรนะครับ
รถสองร้อยห้าสิบครับผมเสือ
ครับ โอเคเอาสองชิ้นเนี่ยพี่ เดี๋ยวไปกิน ไปย่างเสืออยู่บนดอย
พอดีเลย หนึ่งกิโล
ครับ อาจจะมีขอน้ำจิ้มขี้เพี้ยสักหน่อย
ได้เลย
<laughs> จิ้มแจ่วขม ครับ โอ้นี่อันนี้อันนี้ไส้ควายกันครับเนาะ นี่
อันนี้เสืองัว
เสืองัวครับอืม
ถ้าเสือควายมันเหนียว
อืม
ต้องต้มอย่างเดียวเสือควายนะ
ครับ นี่
เสือควายต้องต้มอย่างเดียวเลย
ครับอ๋อ
แต่มาย่างก็ได้เสือควายนะ
ครับ
<laughs> ต้องเสืองัวมันจะเปื่อย
อ่า
แล้วก็มันมัน
เดี๋ยวเราจะหั่นบางๆแล้วไปกินกับเนื้อกระทะ
ใช่
หนาวๆอ้าวพี่
เปื่อยเสืองัว
ครับ กาดนี่ใหญ่ดีครับเนาะกัด
เกือบจะส่งไปแล้วนะนี่นะ
โอ้เกือบตันเนาะ
สี่
มาจ้ามน้อยนี่มันตันละ
เก็บก็เนี่ยบิดตังเนี่ยไล่ส่งอะไรนะ
โอ้จะโชคดีโชคดี <laughs> ก็ดีตัดสินใจทันว่าเผื่อจะมีเสืออ่า
ก็ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับไอ้ครับครับไปเดินทำไปเลยทำธุระส่วนตัวแป๊บนึงนะ เมื่อคืน ลืมถอดปลั๊กปลั๊กอะไรนะ เมื่อคืนลืมถอดเขาเรียกปลั๊กอะไรไอ้ ตู้เย็น เปิดไว้ จนถึงหกโมงเช้าครับดีแบตเตอรี่รถยนต์ไม่หมดเพราะว่า เชื่อมต่อกับรถยนต์แบตดีแบตไม่หมดแต่ว่า รถก็รู้ว่าแบตตู้เย็นนี่ไม่เปลืองไฟตู้เย็นสิบสองโวลต์นะครับ เป็นน้ำแข็งเลยนะแต่ว่า อ่าพัดลมรถนะแต่ว่าแบตไม่หมดก็ถือว่าใช้ดีเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าตามไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภูลังกาแล้วก็ ระหว่างเส้นทางห้ามเจออะไรดีๆเราก็จะแวะถ่ายให้เพื่อนได้เห็นเนาะครับตอนเย็นๆนี้เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวอาจจะเป็นมีอะไรเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้อ่ะกินเสือร้องไห้ที่ภูลังกาครับพี่น้องยังไงรอติดตามนะครับลุงเด่นกับน้องฝ้ายขอตัวไปก่อนครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะ
ลมเย็นเราก็มาลงคู ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว